สวัสดีครับ Winai สงสัยอ Ontour ไปไหนก็ได้ตามใจจะทำอะไรก็ได้ตอนนี้ฝนตกนะ ตอนนี้มาทำสวนสวนบ้านนายนะนี่ ต้นไทร นู่นนู่นริมนู่น นี่บ้านนาย อนาคตเป็นบ้านผมนะ ดูนะฝนตกนะ ฟ้าครึ้มเลย ร่มรื่นดี อันนี้คาแฝกนะเนี่ย พังแล้ว อันนี้คืออะไรเนี่ย ฮะ นี่คืออะไร ใครรู้จักบอกมาด้วย ที่ปั่นอะไร ปั่นน้ำเปล่า โหเล่นมั่วไม่ได้เนี่ยเขามีแม่แม่ยนาง ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อ นี่คืออะไรคล้องเปล่า ฮะ คืออะไรเขาห้อยไว้นี่ เก่ามากโทรศัพท์เก่าห้อยไว้นี่แหละโทรไม่ได้หรอก นะบรรยากาศนะเรือโบราณนะเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้
นี่คือรหัสวิทย์น้ำ
นี่คืออะไร
ถังข้าวสารอะถังตวงข้าว
โอ้นี่ถังตวงข้าวซะก่อนนะนี่
เออข้างบนคือกิโล
โอ้นี่คือกิโลนะนี่
กิโลแต่ก่อน
นี่กิโล
กิโลชั่งแต่ก่อน
กิโลชั่งซะก่อนนะ สวยงามมากตามท้องเรื่องเก่าๆ
นี่นี่รหัสวิทย์น้ำรู้จักไหม
นี่ อะไรนี่ที่ถ่วงน้ำหนักเขานี่
ลูกตุ้มไง
ตุ้ม
นี่นี่รหัสวิทย์น้ำนี่รหัส
นี่ อันนี้ไอเกวียนเทียมควายนะเนี่ย ถ้าเทียมงวมอีกอย่างนี่เทียมงวมจะมีหลักสองหลักสองหลักใช่ไหม ขออนุญาตเด้อถ่ายรูป บ้านนายเขาโอ้โหขวดไวน์เต็มเลยนี่ ทำความสะอาด บ้านนาย โอ้เรือไอ้เกวียนใหญ่มากเลยสูง
นี่บ้านนายนายคนนี้
สองเมตร เนี่ยนะ
อ่านี่แหละ
เนี่ยบ้านนายคนนี้นะ นายเลยกงกงอะไรเนี่ย โอ้ นี่คือเรือโบราณนะ ดูก่อนดูก่อน เรือเจียวนะนี่ เขามีเขามี ว่าแม่ยนนางนะเนี่ยไม้ใหญ่ กาบเรือใหญ่มากเลย
สวยงามมาก
เก่า คนจีนเนาะคนจีนเขา ที่ที่ซ้ายนี่ ที่กัดตัดดอกไม้เขาอะเรื่อยก็มี นี่ไหม สภาพดีมากนะบอกให้ เนี่ยสภาพที่มันแสงไม่ดีฝนตก อันนี้คืออะไร ที่ปั่นข้าวที่สีข้าวซะก่อนนี่เห็นไหม
ใช่สีสี
ใช้คนปั่นเอาไหนไปดูใกล้ๆนี่คืออะไร
นี่นี่ ใครรู้มั่ง
แกลงควาย ฮะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่ แขลงควายอะไรใหญ่ขนาดนี้
พาไปดูใกล้ๆนะ โอ้มีดอะไรหนูเนี่ย ฮะ
อืมขอควันอะไรพ่อดิ
ขออนุญาตแม่ยนางเรือนะถ่ายวีโอนะ นี่ นี่ที่หมุนนะ นี่ อ้าวใช้ได้เลย เห็นไหม เนี่ยสีไป เอาข้าวใส่ไป แล้วมันจะออกทางนี้ นี่ แล้วพัดลมมันจะตีออกทางนี้นี่ หย่อนไปข้างบนใช่ไหม ไอ้ใบไม้ อันจริงแบบนี้ใช้มอเตอร์ก็ได้นะเนาะ ใส่เป็นมอเตอร์ตรงนี้ซะ ใช้แบบเก่าๆนะ เออใช้มอเตอร์ใส่ตรงนี้ ให้ดัดแปลงใส่มอเตอร์ตรงนี้นะนี่นี่ ใช้ไฟเอา มันก็ เห็นไหม ใช้ได้นะ สภาพดีมากเลย เนี่ยมันผุเนี่ยกลัวจะฝนตกใช่ไหม มันจะหย่อนแต่ผุเนี่ย เขาเนี่ยบรรยากาศบ้านนายเนาะ โอเค นี่ปลาใหญ่มากขึ้นฝนตกแซะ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  กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะนู่นนู่นนู่นขึ้นบึ้มนู่น เห็นไหมน้ำบานเลย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า